เธอลืมฉันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ คุณหมอคะ เขาจะเป็นอะไรไหมคะ
อันนี้เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ ก่อนหน้านี้ก็มีผู้เล่นจู่ๆก็หมดสติไป บางคนก็ถึงขั้นต้องเสียความทรงจำนะครับ
เสียความทรงจำ แล้วพอจะมีทางรักษาไหมคะ
อันนี้หมอก็ยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราได้ลองเชื่อมต่อเขาเข้ากับเกมอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานชีพจรของเขาก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับ เธอเองเหรอ
ท่านลอร์ด ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะฮอนซอง ฉันขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา
นี่นาย เป็นยังไงบ้าง
ลันเดอร์
ฉันคิดว่านายจะตายซะแล้ว
คนไข้ควรพักผ่อนก่อนนะครับ หลังจากการตรวจครั้งที่สองแล้ว ถ้าอาการยังปกติก็สามารถกลับบ้านได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ฉันว่าฉันกินเองดีกว่านะ
อย่าดื้อสิ
ร้อนจังเลย
นี่ ทำไมนายถึงได้ป่วยล่ะ
ตอนนั้นฉันจำได้ว่า ฉันได้รับบาดเจ็บระหว่างทำภารกิจนะ แล้วก็ อ๋อ
เร็วเข้า มานี่เร็ว ฉันดูเป็นยังไงบ้าง ตื่นสิ ขอร้องล่ะ ตื่นสักที ยุนเทียน
เธอคนนั้น เธอเป็นใครกันนะ
คุณหนูคะ หนูต้องการอยู่คนเดียวค่ะ แต่ว่า หนูต้องการอยู่คนเดียวจริงๆ ก็ได้ค่ะ ยุนเทียน นายลืมฉันแล้วหรือยัง ตื่นสิ ขอร้องล่ะ ตื่นสักที ยุนเทียน
เธอเป็นใครกันนะ และยุนเทียนคือใคร
ตอนนี้นายดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
วันนี้ฉันขอสั่งนายห้ามเล่นเกม และนายจะต้องพักผ่อนให้มากๆ
<laughs> ฉันไม่เป็นไร
นี่นายไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือยังไง
<laughs> ก็ได้ก็ได้
แฮมคุณหมอบอกว่า นายไม่ใช่รายแรกที่เป็นอาการแบบนี้ บางคนน่ะถึงขั้นต้องเสียความทรงจำ คราวนี้นับว่านายโชคดีมากเลยนะ เพราะอย่างนั้นจะต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม ฉันว่ามันอันตรายมากเลยนะ ทำไมเราไม่เปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นล่ะ
ไม่
ไม่ เกมซอสเดนในตอนนี้เป็นที่นิยมมาก และก็มีโอกาสที่เราจะทำกำไรได้มากขึ้น สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ฉันได้ถามหมอแล้ว หมอบอกว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเกม น่าจะมาจากอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเกมที่ทำให้เกิดอาการป่วยนะ
<laughs> ฉันก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวเกมนะ นี่เป็นวิธีเดียว มีเพียงมาสเตอร์ก็อดเท่านั้นที่รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันไม่มีทางยอมแพ้อย่างแน่นอน
จริงด้วย ถ้าคิดตามจำนวนผู้เล่นแล้ว โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้น้อยมาก ถูกต้องแล้ว อย่ายอมแพ้ง่ายๆ เธอยังจำความฝันของเราได้ไหม ความฝันของเราเหรอ บ้าน เงิน และก็เจ้าชาย ท่านหลอด ท่านกลับมาแล้วเหรอคะ ข้าขอโทษที่ทำให้ท่านหลอดตกอยู่ในอันตราย ท่านหลอดลงโทษข้าเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันแค่ประมาทไปเองนะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้าง
หลังจากที่ท่านหลับอยู่ พวกเราก็ได้ต่อสู้กับพวกเขา เราและพวกเขาต่างก็สูญเสียทหารเป็นจำนวนมาก ตอนนี้พวกเขาได้ถอยทัพกลับไปยังปราสาทราตรีนิรันดร์แล้วค่ะ
ออกไปข้างนอกกัน ฉันไม่รู้จริงๆว่าลีโอมีความสามารถมากแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ เขาสามารถทำลายร่างจริงของฉันได้
เอ๊ะ ร่างจริงของท่านหลอดถูกทำร้ายเหรอคะ เป็นไปได้ยังไงคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่านหลอด ท่านวางใจข้าได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟ ข้าก็พร้อมจะทำเพื่อท่าน
<laughs> ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น ตอนนั้นฉันถูกลีโอลอบโจมตีในระหว่างการต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าความเจ็บปวดนั้นกลับส่งผลไปยังอีกโลกหนึ่งที่ฉันอยู่นะ และฉันก็รู้มาว่าไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่เจอเรื่องแบบนี้
ท่านหลอดคะ ท่านเคยคิดไหมว่า
ว่าอย่างไง
บางทีท่านหลอดอาจจะเป็นคนของโลกใบนี้